ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูเส้นง่ายๆนะครับ เส้นง่ายๆที่อยู่ใต้นิ้วก้อยเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเส้น เส้นตรงนะครับที่เกิดขึ้นใต้นิ้วก้อยนะครับ ใต้นิ้วก้อยนะครับ เป็นเนินพุธนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจานะครับ หรือการทำธุรกิจนะครับ ก็จะมีลักษณะเส้นเนี่ยนะครับ เส้นที่ตั้งขึ้นนะครับ ลักษณะนี้ ลองสังเกตดูนะครับว่าใครมีนะครับบางคนก็เส้นขึ้นชัด บางคนก็เส้นไม่ชัดแล้วแต่นะครับ เป็นลักษณะเส้น ที่ตั้งตรงลักษณะนี้ เนินพุธนะครับ อยู่ใต้นิ้วก้อยเนี่ยนะครับ เนินแห่งการเจรจาพาที ใครมีลักษณะเส้นบนเนินพุธนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูเส้นง่ายๆนะครับ ก็จะเกี่ยวกับถ้าเป็นเลือกนะครับ งานเกี่ยวกับลักษณะเส้นที่เกิดขึ้นนะครับก็จะให้เลือกเกี่ยวกับการพูดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพที่เป็นครูนะครับ นายหน้านะครับ เลขา นักพูดนะครับ หรือเซลล์เนี่ยแหละ ถือว่าลายเส้น ลายมือ ลายเส้นแบบนี้ถือว่าดีนะครับ ลักษณะ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าบทในส่วนของการพยากรณ์นะครับ หรือทำนายทายทักเนี่ย ก็จะพาทุกท่านมาดูเส้นหลักนะครับ เส้นหลัก เส้นแรกก็จะเป็นเส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ ก็จะลากผ่านมาลักษณะนี้ลักษณะนี้เขาเรียกว่าเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตนะครับ ตามตำรับตำรา เส้นจะต้องไม่ขาดนะครับ ไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ ถือว่าเส้นดีนะครับ เส้นชีวิต ชีวิตก็จะไม่มีอุปสรรคราบรื่น แต่ถ้าใครมีลักษณะเส้นชีวิตนะครับ ที่ยาวมาจนถึงข้อมือเนี่ย ตามตำรับตำรานะครับ ถือว่าเป็นบุคคลที่มีโอกาสที่อายุจะยืนยาวนะครับ มากกว่า เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ทีนี้เส้นชีวิตไม่ขาดไม่เป็นเกาะชีวิตก็จะราบรื่นนะครับ ไม่มีอุปสรรคใดๆนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นเส้นนะครับที่วิ่งมาลักษณะนี้เส้นที่ดีนะครับ เส้นที่ไม่ดีเป็นยังไงก็จะมีเส้นตัดขวาง เส้นตัดขวางหมายถึงอะไรนะครับ เส้นตัดขวางก็จะหมายถึงลักษณะมีอุปสรรคนะครับกับชีวิต หรือลักษณะเส้นนะครับที่เป็นเกาะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเกาะเกิดขึ้นก็จะเป็นลักษณะโรคภัยไข้เจ็บนะครับที่เข้ามาเบียดเบียน หรือเส้นที่วิ่งมาแล้วก็ขาดไม่ต่อกัน อันนี้ก็จะให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ เส้นที่สองนะครับ เส้นหลักนะครับ เส้นนี้ก็เรียกว่าเส้น สมองนะครับ เส้นสมองนี่ ตามตำราถ้าเส้นสมองสั้นแบบนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดนะครับ จะไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีลักษณะเส้นสมองที่ยาว เป็นบุคคลที่มีความเฉลียวฉลาดดีนะครับ มันสมองดีนะครับเอาง่ายๆทีนี้เส้นที่สาม อยู่ใต้นิ้วก้อยเนี่ยลักษณะเส้นนี้ก็เรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ ก็จะมีลักษณะเส้นนะครับที่วิ่งไป บางคนก็หยุดอยู่ตรงบริเวณใต้นิ้วกลางนะครับ หรือเนินเสาเนี่ย ลักษณะเส้นที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ตามตำรับตำรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะคนที่ใจน้อยน้อยใจเก่งนะครับ เพราะว่าเส้น เส้นใจสั้นเอาง่ายๆนะครับ ทีนี้ถ้าลักษณะ นะครับ ปลายเส้น ใจหรือเส้นจิตใจเนี่ยวิ่งเข้าหาเนินพฤหัส มีโอกาสนะครับ ท่านมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคน นะครับ ในภายภาคหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ลายมือลายเส้นนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะนะครับ เส้น ที่เนินพุธนะครับ เส้นที่เนินพุธ ก็คือเส้นที่ขึ้นนี่แหละนะครับ เส้น เส้นเนินพุธนะครับ เดี๋ยวจะเขียน เดี๋ยวจะงง นี่ก็จะเป็นลักษณะเส้นหนึ่งนะครับ ที่อยู่เนินพุธ เส้นเนินพุธนะครับ เดี๋ยวต้องเขียนบางคน เพิ่งจะเข้ามาดูอาจจะไม่รู้นะครับ ก็ต้องเขียนสัญลักษณ์ด้วยเนี่ยนะครับ แล้วก็เขียนอธิบายด้วย จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเส้นเนินพุธนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็จะถ้าเลือกงานให้ให้ สัมพันธ์กันหรือเกี่ยวข้องกันเนี่ยเกี่ยวกับการพูดเขาบอกว่า ก็จะเป็นการงานที่เป็นครูนะครับ เป็นนายหน้าเป็นเลขา เป็นนักพูดนะครับ เป็นเซลล์เนี่ยจะเหมาะสม ทีนี้ ถ้าไล่ตามเป็นข้อๆนะครับ เส้นที่เนินพุธเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่ง จะเป็นบุคคลที่พูดจาดีนะครับสองก็คือเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์ ในการพูดการจานะครับสาม ค้าขายดีมีกำไรนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ถ้าเป็นนักบวชนักเทศน์ดีๆนะครับ เทศนา หรือเทศสอนคนเนี่ยก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับ ข้อที่ห้านะครับ นักธุรกิจนะครับ ในการต่อรองต่างๆดี นะครับ นักการวางแผนนะครับ เป็นคนที่วางแผนนะครับ ก็ใช้วาจาในการพูดเหมือนกันนะครับ ต่อรอง ข้อที่เจ็ดนะครับ จะมีความสามารถในการโน้มน้าวจิตใจคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้นที่เรียกว่า เส้นใต้นิ้วก้อยนะครับ หรือเนินพุธนะครับ เส้นเนินพุธเนี่ยที่ขึ้นนะครับ ก็ลองเช็คลายมือท่านดูนะครับ ถ้าใครมีถือว่าดีนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ